สวัสดีนะคะ ป้าน้องนะคะ จิยารัตน์กุลทนบุตรค่ะเอ่อวันนี้ป้าน้องจะมาแนะนำ เอ่อการที่จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ผิวพรรณ เอ่อ ไม่ไม่แห้งนะคะ ว่าทำยังไงแล้วการกินอยู่ยังไง เริ่มต้นตั้งแต่ข้าวนะคะป้าน้องเนี่ย กินมื้อละหนึ่งทัพพี ถ้าเผื่อผู้ชายเนี่ยอาจหรือทำงานหนักอาจจะกินสองทัพพีก็ได้ค่ะ ไม่อิ่มก็กินผักเยอะๆนะคะเอ่อเว้นของทอดของมันของหวานค่ะ นะคะ เอ่อถ้าเผื่อเราก็อยู่ที่จิตใจค่ะ ต้องเข้มแข็ง นะคะ ถ้าเผื่อเราไม่เข้มแข็งเนี่ย ตามใจปากมันก็จะ อ้วนได้ค่ะ อ้วนแล้วจะทำให้มีอายุ ดูมีอายุ ขึ้นค่ะ แล้วก็โรคก็จะตามมานะคะ เอ่อถ้าเผื่อไปซื้ออาหารที่ตลาดนะคะ หรือเก็บ มาจากบ้านเนี่ย ถ้าเผื่อเป็น ผักนะคะ ก็ต้องเอ่อเก็บมาแล้ว มาล้างแล้วรีบใช้เลยนะคะ เพราะผักเนี่ยเก็บจากต้นนานเท่าไหร่วิตามินเขาก็จะสลายไปค่ะ นะคะ ทางด้านโภชนาการโดยเฉพาะวิตามินซีทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะเขาก็จะสลายไป แล้วก็ต้องกินให้ถูก วิตามินซีละลายในน้ำนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง บี คอมเพล็กซ์ เนี่ยละลายในน้ำ แต่วิตามิน เอ เนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ต้องใช้กับ เอ่อน้ำมันนะคะ เช่นฟักทองแครอทเนี่ยใช้ผัด หรือฟักทองนึ่งกินกับมะพร้าวเห็นไหมคะเขาถึงจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ แล้วอย่าง เอ่อซื้อเนื้อสัตว์มานะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาเก็บทั้งถุงนะคะ พอซื้อเนื้อผักเนื้อสัตว์มาปั๊บเนี่ยเอ่อคุณก็ ต้องเอาไขมันออก แล้วก็ พังผืดออก เก็บสิ่งที่สกปรกออก แล้วก็นะล้างน้ำน้อยๆนะคะ อย่าล้างน้ำมาก เพราะ เอ่อสิ่งที่มีประโยชน์มันจะละลายไปในน้ำ เนื้อมันจะจืดค่ะ แล้วก็เอาไปคุณจะหั่นหรือจะบด เนี่ย คุณก็ เอาไปหมักไว้ก่อน แต่เวลาป้าน้องซื้ออย่างหมูบดเนี่ยนะคะป้าน้องจะไม่ซื้อที่เขาบดแล้วป้าน้องจะไปเลือกสันนอก แล้วก็ชี้ให้เขาว่าเอา เอาอย่างน้อยครึ่งกิโลเขาถึงจะบดให้ค่ะ ครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่ง แล้วก็ให้เขาแล่มันแล่พังผืดแล้วล้างน้ำอย่างน้อยสองครั้งแล้วก็บดค่ะ แล้วพอเอากลับมาบ้านก็หมักด้วยแป้งมันหรือแป้ง สาลีนิดหน่อยนะคะ ประมาณเอ่อช้อน ช้อนคาวหนึ่งหรือครึ่งช้อนคาวแล้วแต่จำนวนมากน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำมันหอย เอ่อ ซอสปรุงรส สามเกลอนะคะ แล้วก็ คลุกไปเรื่อยๆค่ะ คลุกไปจนมันเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่นิดหนึ่งก็เคล้าเคล้าไปจนเขาเข้ากันดีอีก แล้วก็ทิ้งไว้สักข้างนอกสัก ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ อันไหนจะใช้ก็ใช้ไป ไม่ใช้ก็เข้าตู้เย็นนะคะ ส่วนมากซื้อมาเอาเข้าตู้เย็นเลย พอเรามาล้างเนี่ยค่ะ ไอ้ มันแข็งอะค่ะ มัน สิ่งสกปรกมันก็ออกไม่หมดละค่ะ แล้วคุณไม่หมักเนี่ย คุณเอาไปทำกับข้าวก็ไม่อร่อยนะคะ คุณหมักเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเนื้อนะมีรสชาติกลมกล่อม แล้วก็อร่อยค่ะ แต่เวลาหมักเนี่ยอย่าใส่น้ำปลา เอ่อเครื่องปรุงเยอะนะคะ ใส่นิดหน่อย เพราะ เอ่อเดี๋ยวเรามาปรุงอีกค่ะ แล้วก็ อย่าง เอ่อเราเป็นผู้หญิง ถึงจะเป็นผู้ชายก็ทำได้ค่ะ ว่าจะไม่ให้ เอ่อผิวพรรณ เอ่อแห้ง ผิวพรรณแห้งหรือเหี่ยวเร็วเท่าที่ควรนะคะ ก็ต้องใช้ครีมบำรุงค่ะ ป้าป้าน้องจะใช้ เอ่อเครื่องสำอางไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ เลือกเอา เอ่อ ใครอยากจะรู้ว่าป้าน้องใช้เครื่องเครื่องสำอางอะไร อันนี้มันมีตัวหนึ่งที่ฆ่าตัวที่อยู่ใต้ผิวหนังเรา มันจะ ไปดูดที่ มันเข้าไปในกระเพาะหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ใต้ผิวหนังมันก็จะดูดอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ แล้วนี้พอใช้อันนี้นานๆเนี่ย มันก็จะฆ่าตัวเนี้ย มันจะทำให้ตัวเนี้ยเป็นหมัน ป้าน้องใช้มาตั้งแต่อายุสามสิบกว่าค่ะ พอเวลาไม่ล้างหน้า คนจะบอกว่าทำไมป้าน้องหน้าใส อันนี้บอกทางนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> ว่ามันยี่ห้ออะไร นะคะ แล้วตอนนี้ก็ต้องบำรุงค่ะ แม้แต่ตัวเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็ต้องมีโลชั่นนะคะ โลชั่นที่มันมีวิตามินด้วยนะคะ เนี่ยทาทั่วทั้งตัวเลยทาแล้วก็ตบตบตบนะคะ หน้าก็เหมือนกันก็ตบคอก็ตบค่ะ เวลาล้างหน้าก็ลูบขึ้น ล้างคอก็ลูบขึ้น อาบน้ำก็ลูบขึ้นนะคะ อย่าลูบลง ลูบขึ้นให้หมดค่ะ ให้มันย้อนสอนค่ะ ไม่มันห้อยลงมา แล้วก็ ยกมันขึ้นไปค่ะ นะคะ แล้วใครอยากรู้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้ ก็ถามป้าน้องได้นะคะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ